วัสดีค่ะ วันนี้พบกันนะคะกับเมย์เนตรภาแบ่งปันพระแท้พระใหม่ยอดนิยมนะคะ แอดไลน์นะคะ พี่พี่แอดไลน์หรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สี่ หก สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สี่ หก สี่ สี่ ศูนย์ หรือ ศูนย์ หก สาม หก ศูนย์ สี่ เก้า เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ หก สาม หก ศูนย์ สี่ เก้า เจ็ด หนึ่ง ห้า จ้ะ แอดไลน์หรือโทรเบอร์เท่านั้นนะคะ มั่นใจค่อยปิดชอบค่อยปิดเนาะนะคะ ไม่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะ เมย์รับประกันพระแท้ยันเหรียญบวชเลยนะคะ รับประกันตลอดชีพเลย มีพิกัดนะคะ มีพิกัดหน้าร้านชัดเจนเลย อยู่ในปั๊มปตทนะคะ เลี่ยงเมืองนครพนมนะ ก่อนถึงโกลบอลเฮาส์นครพนมนะคะ ถ้าใครอยู่ใกล้ก็มารับชมที่ร้านได้เลยนะคะ วันนี้นะคะเริ่มนะคะจากหลวงปู่มหาศิลานะคะ ขออนุญาตแบ่งปันบารมีหลวงปู่มหาศิลาก่อนนะคะ หลวงปู่มหาศิลานะคะ พี่ๆ เอฟ ซี หลายท่านนะ เมย์อันนี้เมย์พูดแบบ แบบโต๊ะแบบไม่นิ่งเลย เมย์พูดแบบชัดเจนเลยนะว่าของแท้และเป็นของแท้ราคาถูกอ่ะ ไม่ค่อยมีหรอกนะคะ อันนี้ก็บอกไว้เพราะว่าเห็นมี เอฟ ซี บางท่านนะคะ บอกว่ามาปล่อยเป็นแบบว่าเป็นทีมงานเลยอย่างนี้ พี่เมย์จะบอกว่าถ้าเป็นแบบถ้าเป็นแบบ คนในวัดหรืออะไรอย่างนี้เขาไม่ออกไปปล่อยแบบ แบบแบบนั้นน่ะ นะคะ อันนี้อันนี้บอกไว้นะแบบเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีดราม่านะ แต่อันนี้บอกเกริ่นๆกันไว้เนาะนะคะ เช่าหาที่ไหนระมัดระวังกันด้วยนะคะ มาเริ่มจากองค์นี้กันเลยนะคะ ราคามีขึ้นมีลงนะคะ เพราะฉะนั้นตัดสินใจดีๆก่อนปิดนะ องค์นี้เป็นรุ่นรวยล้านล้าน เหมือนหลวงปู่กำลังกลับมาอีกแล้วนะ เพราะว่า ตอนนี้ราคามีปรับขึ้นแล้วหลายคนถามหารุ่นนั้นรุ่นนี้ไม่มีอย่างนี้นะนะคะ องค์นี้นะคะ รุ่นรวยล้านล้าน เดี๋ยวเมย์ทำโต๊ะให้นิ่งๆก่อนนะ แป๊บหนึ่ง โต๊ะไม่นิ่งเลย อ่ะ มานะคะ รุ่นรวยล้านล้านนะคะ องค์นี้รุ่นรวยล้านล้าน เมย์ขอจะส่งเป็นรอบวันจันทร์นะคะ รอบวันจันทร์นะ เนื่องจากมาจาก จะส่งเป็นรอบวันจันทร์เนาะ พรุ่งนี้วันอาทิตย์นะ คนส่งหยุดนะคะ ส่งอีกทีรอบวันจันทร์เลยนะคะ นะ องค์นี้นะคะเป็นเนื้อเงิน เนื้อเงินลงยาแดงนะ เนื้อเงินลงยาแดงเผื่อพี่ๆ เอฟ ซี บางท่านเข้ามาใหม่นะคะ เดี๋ยวมีหาข้อมูลก่อนแป๊บนึง รุ่นรวยละล้านเป็นรุ่นที่หลวงปู่นะคะ ออกแบบด้วยตัวท่านเองที่สำคัญวัดจัดสร้างนะคะ เดี๋ยวนะหาก่อนแป๊บนึง เพราะว่าเยอะมากข้อมูลเยอะมาก ขออนุญาตหาก่อนแป๊บนึงอย่าเพิ่งใจร้อนนะ ข้อมูลเยอะมาก อ่ะ มา นะคะ รุ่นรวยละล้านนะคะ เป็นรุ่นที่หลวงปู่นะคะ ออกแบบด้วยตัวท่านเองนะคะ คำว่าเพิ่มภูเพิ่มสุขพูนทวีด้านหน้ามีความหมายยิ่งนัก อันนี้เป็นคำที่หลวงปู่นะคะ ออกแบบเองที่สำคัญปลุกเสกนะคะ หลายเกจิมากๆเลยเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ มวลสารเยอะมากนะคะ ในรุ่นนี้นะ มวลสารเยอะมากนะ รวยละล้านที่สำคัญเลยของเมย์เป็นเหรียญเนื้อเงินลงยานะ เนื้อเงินลงยาเนี่ยค่ะ เนื้อเงินลงยาจะสร้างไม่เยอะนะคะ เนื้อเงินลงยาจะสร้างแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญเท่านั้นนะทุกคนจะสร้างแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะคะ เนี่ยค่ะ หลวงปู่นะคะ เมตตามอบมวลสารให้ไปหลอมและจานแผ่นทองทำตะกรุดให้เก้าดอกนะคะ ไว้หลอมเพื่อเป็นมวลสารรุ่นรวยละล้านนะคะ เดี๋ยวให้ดูเนี่ยค่ะ รับประกันพระแท้นะคะ อย่าเหรียญบวชเลยนะ มีรับประกันตลอดชีพนะ เนี่ยค่ะ จมูกไม่มีโดนนะคะ นะคะ เนื้อเงินลงยาแดงนะ จะสร้างแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์เท่านั้นนะคะ ไม่ผ่าน ไม่ผ่านการใช้นะคะ เพราะว่ามีเก็บอย่างดีเลย ขอบด้านหลังเป็นยันเหนือดวงนะคะ และเป็นยันเหนือดวงฉบับเต็ม รอบๆนี้คือยันเหนือดวงฉบับเต็ม ไม่เหมือนฉบับย่อ ไม่เหมือนเหรียญรุ่นอื่นๆนะ เลขสองศูนย์ห้าค่ะ องค์นี้เลขสองศูนย์ห้า เมื่อก่อนราคาแบบว่าสองแตะสองหมื่นเลยนะนะคะ องค์นี้นะคะ ราคามีให้ราคานี้เลยนะ โอนราคาโอนนะคะ โอนนะ ราคาโอน แปดพันแปด โอน แปดพันแปด นะ เลขสวยๆเลย โอน แปดพันแปด ค่ะ ปลายทาง เก้าพัน บาท โอน แปดพันแปด นะ ปลายทาง เก้าพัน บาท นะคะ รุ่นรวยล้านล้านนะ ต่อมานะคะ เหรียญรุ่นรวยล้านล้าน องค์นี้เป็นเนื้อทองฝาบาทนะ เนี่ยค่ะ เนื้อทองฝาบาท เนื้อทองฝาบาทนะคะ เนื้อทองฝาบาทจะสร้าง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะ เนี่ยค่ะ จะสร้าง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะคะ สำหรับเนื้อทองฝาบาทนะ มาฝั่งนี้ จะสร้างแค่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะคะสำหรับเนื้อทองฝาบาทนะ นี่ค่ะ เนี่ย ถ้าไม่ชัดเจนให้แอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมเลยนะคะ เพิ่มพูเพิ่มสุขพูนทวี รวยล้านล้าน องค์นี้สวยมากนะ องค์จริงสวยมาก เลขสามห้าหนึ่ง องค์นี้เลขสามห้าหนึ่ง เลขสามหลักนะ จะสร้าง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า องค์เลยนะ องค์นี้นะคะ ราคา เนื้อทองฝาบาทนะ ราคาโอนนะคะ โอน สองพันเก้าร้อย ค่ะ โอน สองพันเก้าร้อย นะ ปลายทาง สามพันสองร้อย นะคะ โอน สองพันเก้าร้อย ปลายทาง สามพันสองร้อย ต่อมานะคะ แบบ เดี๋ยว เดี๋ยวไฟออกก็แบบ <laughs> ไม่ค่อยเห็นนะ มา ต่อมานะคะ ต่อมาเป็นรุ่นนี้นะ พระผงดวงเศรษฐีนะคะ พระผงดวงเศรษฐีรุ่นที่หนึ่งของหลวงปู่นะคะ พระผงดวงเศรษฐีรุ่นแรกของหลวงปู่ องค์นี้เป็นบล็อกยางนะคะ องค์นี้เป็นบล็อกยาง บล็อกยางนะคะ ด้านหน้ามีรอยจาน ติดจีวรเกศาของหลวงปู่นะคะ มีจีวรเกศาของหลวงปู่เนี่ยค่ะ ด้านหลังนะคะ ก็มีรอยจานนะ องค์นี้นะคะ นี่ชัดมากนะ เวลาขึ้นกล้องนี้แทบไม่ชัดเลย เนี่ยค่ะ ของเก๊มีแล้ว มีทุกรุ่นเลยนะคะ มีเกือบทุกรุ่นเลย โดยเฉพาะรุ่นนี้มีเยอะมาก เนื้อหามวลสารนี้ไม่ค่อยเหมือนกันนะ แต่อ่ะ องค์นี้นะ มีให้ราคาพิเศษเลยนะ ติดจีวรเกศาและมีรอยจาน โอนนะคะ โอน ราคาโอน โอน สามพันห้าร้อย โอน สามพันห้าร้อย ค่ะ ปลายทาง สามพันเจ็ดร้อย นะ โอน สามพันห้าร้อย นะคะ ปลายทาง สามพันเจ็ดร้อย พระผงดวงเศรษฐีนะคะ ปลุกเสกหลายวาระมากๆนะคะ ต่อมาเป็นรุ่นนี้นะคะ รุ่นพระผงนั่งพานนะคะ รุ่นรวยพันล้านนะคะ เป็นยุคต้นเลยนะคะ เป็นยุคต้นเลย ออกไม่ได้ ออกยากมาก เดี๋ยวนะ แกะยากมาก เข็มก็ไม่ได้เอามา เล็บก็ไม่มี ให้ดูแบบนี้เลยแล้วกันนะ เนี่ย พระผงนะคะ แจกทานรุ่นรวยพันล้าน องค์นี้เป็นเนื้อเหลือง เนื้อเหลืองลายเสือนะ ลายเสือขาว เนื้อเหลืองลายเสือขาวปกตินี้ราคาสูงมาก องค์นี้เลข สี่แปดห้าสี่ สี่แปดห้าสี่ เลขสวยนะ สี่แปดห้าสี่ ราคาโอน เก้าร้อยห้าสิบ ปลายทาง หนึ่งพัน บาทจ้ะ โอน เก้าร้อยห้าสิบ นะ ปลายทาง หนึ่งพัน นะคะ เนื้อ เนื้อเหลืองลายเสือ ต่อมานะคะ เป็นตะกรุด ตะกรุดยอดเศรษฐีนะคะ ของหลวงปู่ศิลานะคะ ปลุกเสก เอ่อ ที่วัดพระธาตุพนมนะคะ ปีที่ผ่านมานะ เนี่ย อุดผงเบญจภาคีนะคะ อุดผงเบญจภาคี มวลสารเยอะมากนะ ในตะกรุดดอกนี้นะคะ ตอกตัวเลขทุกดอกค่ะ รับประกันแท้ยันเหรียญบวชเลยนะ เมียบอกตรงได้มาปีที่แล้วเมย์ได้ราคามาสูงมาก เลขหนึ่งเก้าสี่สี่ องค์นี้เลขหนึ่งเก้าสี่สี่นะคะ ตะกรุดยอดเศรษฐีนะคะ ใครได้ไปแล้วนะคะ หลวงปู่บอกว่าที่สุดเลยของตะกรุดนะคะ ยอดเศรษฐีนะ องค์นี้นะคะ ตะกรุดยอดเศรษฐีดอกนี้ราคาโอนนะ หนึ่งเก้าสี่สี่ ราคาโอน สองพันห้าร้อย ค่ะ โอน สองพันห้าร้อย นะคะ ไปทาง สองพันหกร้อย นะคะ โอน สองพันห้าร้อย ค่ะ ไปทาง สองพันหกร้อย นะ ต่อมานะคะ ขอแบ่งปันบารมีหลวงปู่คีบนะคะ หลวงปู่คีบธีระปัญโยนะคะ เทพเจ้าแห่งลุ่มน้ำโขงนะคะ สืบสายตำราสมเด็จลุนนะคะ วิชาชักยันต์กลางอากาศได้เหมือนหลวงปู่หมุนนะ หลวงปู่คีบท่านอายุ หนึ่งร้อยสิบ ปีนะคะ ความจำหลวงปู่ยังดีหมดเลย เพียงแค่หูหลวงปู่ไม่ค่อยได้ยิน และรุ่นดวงดีเป็นรุ่นที่วาระแรกหลวงปู่คีบปลุกเสก วาระที่สองหลวงปู่มหาศิลาปลุกเสกนะคะ มีให้ดูแบบนี้เลยแล้วกันได้ไหมเนาะ เอาให้ดูแบบนี้ชัดกว่าขึ้นกล้องอีกนะ องค์นี้เป็นรายการที่หก เป็นเนื้อนวะฉลุหลังเรียบนะคะ จะสร้างแค่ร้อยแปดเหรียญนะ จะสร้างร้อยแปดเหรียญนะคะ ฉลุหลังเรียบและมีรอยจานเลขเก้าสี่นะ มีรอยจานแล้วนะคะ องค์นี้นะคะ เนื้อฉลุหลังเรียบราคาโอนห้าร้อยบาท โอนห้าร้อยค่ะ ไปทางหกร้อย ฉลุหลังเรียบนะ โอนห้าร้อยไปทางหกร้อย มีจานแล้วด้วยนะคะ ราคานี้คือจะส่งฟรีเลยนะคะ จะส่งฟรี ราคาที่แจ้งทุกรายการเลยจะส่งฟรีนะคะ ต่อมาเป็นเหรียญทองแดงผิวไฟหลังยานมพถาจะสร้าง ห้าร้อยสี่สิบ เหรียญเลขสองเก้า เลขสองเก้านะคะ ราคาโอน สี่ร้อยห้าสิบ ไปทาง ห้าร้อย นะคะ โอน สี่ร้อยห้าสิบ ไปทาง ห้าร้อย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ การกดไลค์กดแชร์ก็ถือว่าได้เป็นสะพานบุญร่วมกันนะคะ เผื่อพี่ๆที่แบบไม่รู้จริงๆว่าอันไหนคือของแท้ อันไหนคือของเก๊ จะได้มารับชมของแท้ว่าเป็นยังไงนะคะ จะได้ติดตา เอาตรงๆจะได้ติดตานะคะ นะคะ ไม่เช่าไม่เป็นไรขอแค่ได้เผยแผ่บารมีนะคะ ของแท้ให้พี่ๆได้รับชมก็ได้นะ ต่อมาองค์นี้นะคะ เป็นดวงเศรษฐีรุ่นแรกของหลวงปู่คีบนะคะ องค์นี้นะคะเป็นเนื้อ เนื้อหน้าแดง หน้าแดงพื้นดำติดจีวรหลวงปู่หมุนด้านหลังนะ องค์นี้ติดจีวรหลวงปู่หมุนด้านหลังนะคะ เนี่ยค่ะ เลขห้าศูนย์ เลขห้าศูนย์ องค์นี้ราคาโอน สี่ร้อยห้าสิบ ไปทาง ห้าร้อย จ้ะ โอน สี่ร้อยห้าสิบ นะคะ ไปทาง ห้าร้อย ต่อมา เป็นรุ่นนี้พระปิตาพุทธศิลป์มงคลเก้ารอบนะคะ บูชามหาบารมีนะคะ ของหลวงปู่คีบนะ สวยมากนะคะ ฝังเพชรนะคะ ด้านหน้าฝังเพชรอยู่มาก องค์นี้เลขเจ็ดหนึ่งนะ องค์นี้เลขเจ็ดหนึ่งนะคะ ราคาโอน สี่ร้อยห้าสิบ ไปทาง ห้าร้อย โอน สี่ร้อยห้าสิบ จ้ะ ไปทาง ห้าร้อย ต่อมาเป็นรุ่นนี้ เสมาเสือคาบแก้วปลุกเสกสี่วาระ แต่ที่สำคัญวาระแรกนะคะ ปลุกเสกพร้อมเหรียญรุ่นเจ้าสัวเหนือดวงของหลวงปู่ศิลา แปดสิบแปด เกจิร่วมปลุกเสกนะ องค์พระธาตุพนมนะคะ องค์นี้สวยมากนี่ค่ะ เสมาเสือคาบแก้วเข้มขลังมากๆ ดูให้ดูใกล้ๆยังอยู่ซีนเดิมเลยนะ เมย์ยังไม่แกะเนี่ย องค์นี้เป็นเนื้อแบล็คโรเดียม สองเค องค์พื้นดำจีวรทองขอบซุ้มนะคะ ตัดทอง เอ่อ ดำตัดทองสร้างนะ ตัดทองสร้างสร้าง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เหรียญ องค์นี้เลขหกสาม เลขหกสาม ราคาโอนนะคะ เลขหกสาม ราคาโอนนะ เนื้อแบล็คโรเดียม ราคาโอน ห้าร้อย บาท โอน ห้าร้อย นะคะ ไปทาง ห้าร้อยห้าสิบ นะ ต่อมาค่ะ ต่อมานะคะ องค์นี้สวยมากเนี่ยค่ะ องค์นี้เป็นเนื้อซาตินนะ เนื้อซาตินหน้ากาก สองเค ลงยาพื้นแดงขอบแดงซุ้มแดงนะ สร้าง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เหรียญเลขหนึ่งสองเจ็ด องค์นี้ราคาโอน ห้าร้อย นะ โอน ห้าร้อย ไปทาง ห้าร้อยห้าสิบ นะคะ มีแจ้งชัดเจนนะ ทั้งราคาโอนและไปทางนะ ไปทางไม่พร้อมรับอย่าสั่งปิดเด้อ เพราะว่าคอยสูงอีหลี ต่อมานะเนื้อทองดำเออขออภัยเนื้อทองแดงรมดำนะหน้ากากเงินนะหน้ากากเงินด้วยหน้ากากเงินขอบเขียวซุ้มแดงจีวรสร้างหนึ่งร้อยหกสิบแปดเหรียญเลขแปดเก้าเลขสวยมากเลขแปดเก้านะองค์นี้หน้ากากเงินราคาโอนห้าร้อยไปทางหกร้อยนะจ๊ะโอนห้าร้อยไปทางหกร้อยสภาพนี่คือสวยกริบเลยบอกเลยนะเพราะว่าเมย์เก็บดีมากๆนะต่อมานะคะขอแบ่งปันบารมีหลวงปู่ขานนะคะหลวงปู่ขาน อินทปัญโยนะคะหลวงปู่ขานอินทปัญโยนะคะหลวงปู่ขานท่านอายุแปดสิบเก้าปีบวชมาแล้วหกสิบเก้าพรรษานะคะ อยากให้พี่ๆลองมากราบกราบหลวงปู่ขานดูแล้วจะรู้สึกเหมือน เหมือนเมย์ไหมอันนี้อ่ะนะเหมือนแบบว่า ท่านแบบในการสอนหรืออะไรท่านแบบว่าคล้ายๆหลวงปู่มหาศิลาเลย นะแม้แต่สัตว์โลกท่านยังโปรดเลยนะท่านยังเมตตาเลยนะภาษาอะไรมนุษย์อย่างเรานะคะอยากให้ลองไปกราบหลวงปู่ขานดูนะ นะคะ มาองค์นี้นะคะองค์นี้เป็นเนื้อ เนื้อทองฝาบาท เนี่ยค่ะเนื้อทองฝาบาท เป็นรุ่นมนพการของหลวงปู่ขานนะคะ เลขหนึ่งศูนย์แปดมนพการหลวงปู่ขานทองฝาบาทเลขหนึ่งศูนย์แปดนะ เนี่ยค่ะมนพการนะคะชนะมาร นะคะ องค์นี้นะคะหลวงปู่ขานนะคะมนพการชนะมารมีอยู่องค์เดียวนี่แหละนะมีเห็นองค์เดียวองค์นี้ราคาโอนนะคะราคาโอนหกร้อยห้าสิบโอนหกร้อยห้าสิบค่ะไปทางเจ็ดร้อยนะโอนหกร้อยห้าสิบไปทางเจ็ดร้อยต่อมานะคะ ต่อมาเป็นเหรียญรุ่นแรกมงคลเจ็ดรอบนะคะรุ่นแรกนะ มงคลเจ็ดรอบรุ่นแรกองค์นี้ให้ดูแบบนี้เลยแล้วกันเนี่ยค่ะ แบบเหรียญมีชีวิตมากๆเข้มขลังมากๆนะคะ องค์นี้เลขตองแปด เนื้อทองฝาบาทนะเลขตองแปดเลขตองแปดมีให้ราคานี้เลยนะคะราคาโอน ตองแปดนะทุกคนนะสวยมากมีเลขมีที่เดียวในโลกอะเลขตองแปดนี่มีที่เดียวในโลกราคาโอน สองพันสองร้อย ไปทาง สองพันสามร้อย นะคะโอน สองพันสองร้อย ไปทาง สองพันสามร้อย นะนะคะเลขตองแปดมงคลเจ็ดรอบใครชอบเลขสวยต้องเก็บนะคะและเอาไว้นะคะบูชาบารมีหลวงปู่เมย์บอกเลยทุกเกจิไม่ว่าจะเกจิไหนเมย์พูดย้ำเสมอๆไม่ว่าจะเกจิไหนนะคะศรัทธาบารมีจะบังเกิดนะคะ อันนี้คือเจอปาฏิหาริย์ด้วยตัวเองหลายๆรอบนะคะสำหรับเหรียญพระอาจารย์ไก่นะคะรุ่นแรกทองแดงมีหมดแล้วนะทองแดงมีก็หมดแต่ว่าจะเหลือแต่เหรียญแจกที่เลข เลขหนึ่งหนึ่งนะคะถ้าใครอยากได้ก็ทักมาอีกทีเนาะนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เมย์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ อี พี หน้านะคะ สำหรับวันนี้กราบสวัสดีค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ